สวัสดีค่ะ วันนี้สุทธิพงษ์ฟาร์ม ขอนำเสนออาหารสำหรับแม่หมูที่กำลัง ให้นมลูกหมูนะคะ วันนี้เราได้ปลีกล้วยสวยๆมา ก็มาหั่นให้กับแม่หมูนะคะ ในเบื้องต้นก็คือได้ปลีกล้วยมาเราก็มาหั่นเตรียมอาหารให้เขาเป็นอาหารเสริมนะคะ เพื่อกระตุ้นการมีน้ำนมนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ เมื่อเราหั่นได้แล้วเราก็ผสมกับรำนะคะ ปลายข้าว แล้วก็เกลือนะคะ ทำไมต้องใส่เกลือคือคือเพื่อให้เขาเนี่ยกินน้ำเก่งนะคะ เป็นการเสริมไอโอดีนให้กับแม่หมู หลังจากนั้นก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จเราก็จะเอาไปให้แม่หมูกินนะคะ ซึ่งก็ในฟาร์มก็จะทำแบบนี้ให้สำหรับแม่หมูเพิ่งคลอดลูกนะคะ ในฟาร์มของเรา คอกนี้นะคะเป็นแม่หมูที่เราได้พันธุ์มาจากสกลนครนะคะ พันธุ์นี้ชื่อว่าหมูป่าดำภูพานนะคะ ซึ่งคลอดลูกให้เราเก้าตัวนะคะ แต่ว่าตายไปหนึ่งตัวนะคะ เพื่อให้หมูแม่หมูเนี่ยมีการกระตุ้นให้มีน้ำนมสำหรับลูกหมูเราก็เลยต้องมีอาหารเสริมนะคะ เขาชอบนะคะ เราคลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันเราก็จะเอามาให้หมู แล้วก็มีการเตรียมน้ำสำหรับแม่หมูด้วยนะคะ ท่านบางท่านอาจจะเสริมด้วยการเติมน้ำไปในอาหารที่เราให้เลยก็ได้นะคะ แต่เราแยกให้เขากินแบบแห้งๆนะคะ เขาสำหรับหัวปลีที่เราเอามาให้เนี่ยเป็นปลีกล้วยสดนะคะ คุณสมบัติของปลีกล้วยเป็นสมุนไพรโบราณนะคะ ที่ใช้ได้ทั้งคนและสัตว์ ถ้าเราเอามากินจะทำให้แม่แม่หมูนะคะ หรือคนที่มีบุตรเนี่ยมีการกระตุ้นให้เกิดน้ำนมมากขึ้น กับลูกหมูที่ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่คลอดออกมา ซึ่งแม่หมูที่เราเลี้ยงตัวนี้นะคะ เขากินอาหารเก่งนะคะ ลูกลูกที่คลอดออกมาก็แข็งแรงทุกตัว แต่ เราสังเกตเห็นว่าราวนมของเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งเต้าที่ชัดเจนนะคะ เป็นพวง เราก็เลยทำอาหารเสริมเข้ามาให้แม่หมูเนี่ยได้กินนะคะ บางท่านที่สังเกตว่าหมูตัวเองคลอดมาใหม่ๆ นมมีน้อย บางท่านอาจจะเริ่มต้นด้วยการหาสมุนไพรแบบนี้นะคะ ปีกล้วยมาหั่นให้เขากินก็สามารถช่วยได้ หรือถ้าให้กินปีกล้วยแล้ว สังเกตลูกหมูแล้วปรากฏว่าลูกหมูผอมนะคะ การขับถ่ายไม่ดี ฉี่ไม่ดี อึไม่ดี แล้วก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วยังไม่โต ท่านก็ต้องหายานะคะ สมุนไพร ซึ่งสามารถซื้อได้จากร้านยาเนี่ยมาเสริมด้วยก็ได้นะคะ ค่ะ นี่ก็คือผลผลิตของเรานะคะ เราสังเกตเห็นความน่ารักของลูกหมูนะคะ แข็งแรงทุกตัวค่ะ มีทั้งหมด แปด ตัว ดูดนมเก่งนะคะ ทั้งปีนทั้งขึ้นขี่แม่นะคะ แย่งกันดูดนมเป็นที่น่ารักนะคะ ข้อดีของการเลี้ยงหมูป่าที่เราสังเกตเห็นง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูลูก หรือลูกที่คลอดออกมาจะมีลักษณะแข็งแรง เลี้ยงง่าย โตไว ภูมิต้านทานโรคได้ดีนะคะ สนใจอยากได้ลูกหมูไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอที่ทุกท่านได้เห็นนี้นะคะ สุดท้ายนี้สุทธิพงษ์ฟาร์มก็ขอขอบคุณคนรักหมูทุกท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอที่ผ่านมาของสุทธิพงษ์ฟาร์มมาโดยตลอด ขอขอบคุณค่ะ